กลับมา เป็นอะไรจ๊ะเนี่ย
เป็นหวัดจ้ะ
หมายถึงแสดงเป็นตัวอะไร
อ๋อเป็นแม่พิมพ์
มานั่งทำอะไรอ่ะ
นั่งรอพ่อแผนที่ไปทำบอกว่าจะกลับ มาไวไวนางวันทองของโสภานึกถึงผัวขึ้นมาร้องไห้
เอชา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 น้อยแม่
ไม่เคยจากกันมาก่อนจะหลับจะนอนพ่อก็เอาใจ ต้องอยู่คนเดียวนั่นให้แสนกลัวนางคิดถึงผัวร้องไห้
เอชาเอชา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 น้อยแม
ต่อนอยู่ด้วยกันเคยเล่นซ่อนแอบเคยเล่นวัดแอปแล้วก็ส่งไลน์ต้องอยู่คนเดียวนั่นให้แสนกลัว
นางคิดถึงผัวร้องไห้โอ้ย
ผัวร้องไห้
แม่พิมพ์จะร้องไห้อะไรหนักหนาเนี่ยเจรจาได้แล้วจ้ะ
ก็ฉันคิดถึงพี่แผนนี่นาดูสิไปรบทัพจับศึกตั้งนานป่านนี้ยังไม่กลับมาเลยอ่ะ
ในเวลาเดียวกันนั่นเองขุนช้างก็เดินทางมาหาแม่พิมพ์
โอ้โห อย่าเดินเข้ามาใกล้กูมีพระ
คุณช้างจากคุณช้าง
นู่นให้คนนู้นดูนู่น
ช้างช้างช้างน้องจะเรียกช้างเรียกช้าง ไม่เอาไม่เอาอย่าเรียกว่าพ่อไอ้ที่บอกเรียกว่าพ่อพี่รู้ไหมเขาเรียก
น้ำจ้า
ขอบใจ
กระโถนจ้า
เราเนี่ยเป็นคนรวยที่สุดในสุพรรณแล้วเรียกง่ายๆว่ารวยเวอร์
น้ำจ้า กระโถนจ้า
ปุ๋ย มากันเยอะเลยนะ
กระโถนจ้า น้ำจ้า
ปุ๋ย เราไม่ต้องตามอะไรหรอ เข้าเลย วันนี้เราจะมาหาแม่พิมพ์ จะมาออกอุบายจะมาหลอกว่าขุนแผนตายมาพิมพ์น้องก็ไม่เคยรักเราวันนี้ต้องรักเราได้ไม่รู้อยู่หรือเปล่า
จ้า
อ๋อ
ขอบใจ
สวัสดี
โอ้ย นี่คุยกันรู้เรื่องเลยเนี่ยมาคุยกันก่อน
ยังไม่ได้คุย ไอ้ที่อยู่ในคุกมันมีบ้านไหม
ในบ้านมีคนอยู่ไหม
แล้วที่ฉันมามีธุระอะไรเหรอ
จะไปรู้เลยเหรอ
ถ้าไม่มีธุระอะไรก็กลับไปเถอะ
เชิญเลย
ขอบใจจ้า
โอ้ย นี่จะได้คุยกันไหมเนี่ยไปลุกไปเปิดประตูให้เขาเลยไปเลย
ไม่เห็นมีใครเลย
เดี๋ยว สาบานปะ เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เอาพี่ท้าเหรอเข้ามาสิ
วันนี้แหละ วันนี้เลยเราหลอกว่าขุนแผนตายจะได้เป็นเมียเรา พี่จ๋า คุณแผน
พี่แผนทำไม
คุณแผน
พี่แผนทำไม
คุณแผนล่ะ คุณแผนตายแล้ว
นี่แกกล้าหลอกฉันเหรอ
ฉันไม่ได้หลอกนะพี่นะจ๊ะ
ฉันไม่เชื่อหรอก
จริงๆนะ ฉันมีหลักฐานนะ
หลักฐานอะไร
นี่ไงกระดูกขุนแผน
ไหนอะ
ไม่ดู นี่
โอ้ เหนียวเลย
โอ้ พี่แผน นางเห็นกระดูกไหลน่ากลัว
นางคิดถึงหัวร้องไห้ ไม่ต้องร้องแล้วเจรจาเลย
เอากระดูกมาเก็บก่อนเดี๋ยวมดขึ้น
โอ้พี่แผน
เชื่อฉันกันนะจ๊ะ นี่ ฉันผู้หญิงนะแต่งงานกับฉันนะ
บ้าเหรอพี่จ๊ะผัวฉันเพิ่งตายไม่ได้แต่งงานใหม่ได้ไง
แต่งเถอะนะ แต่งกับฉันนะ
เหตุใดจักไม่ยอมแต่ง แม่นายรักคุณพี่ออกปานชนี้
ออกคุณท่านกับแม่นายรักกันปานจะกลืนกินเจ้าคะ
รักกันแต่ไม่ยอมตกแต่งกัน เป็นไฉนหรือเจ้าคะ
ไม่รู้เรื่องกันหมดเลยเหรอเนี่ย
เจ้าค่ะ
จะมีเรือนอีกไม่นาน เหตุใดจึงหัวเราะหัวใคร่เสียงดังไปถึงคุ้งน้ำข้างโน้นกระมัง
จริงเหรอคะคุณป้า
พี่ผิงพี่แยมนี่ข้าบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าหัวเราะเสียงดังไม่งามเลยนะ ดูทีหรือซัดทอดน้องเบาสองคน มันหรือจะกล้า ถ้านายไม่นำก่อน
ตกลงเรื่องไหน
เอาไอ้หนูมา ไหนไหนไอ้ชายมันก็ตายไปแล้วไอ้ช้างมันก็เหลือไอ้เด็กๆกันมาเลยกันมาสร้างเรือนหอแต่งกันเลยแม่ครัวมาช่วยกันนั่นนะมาช่วยกันทำกับข้าว เอาละเอางี้เข้าหอเลยเข้าหอเลยเข้าหอเลยไป แต่งงานกันเลยเข้าหอกันเลย โอ้ย
แม่พิมจ๋าถ้าพี่ช้างทำอะไรแรงไปอย่าถือนะ โอ้แม่พิม โอ้ย โอ้ยเท้าเจ็บ โอ้ยโอ้ย
โอ๊ยตีกันทำไมอ่ะ
ปีเหยียบตีน
โอ๊ยขอโทษจ้า
โอ้ ย ช้างไม่ไหวแล้วโอ้ย
ในเวลาที่ขุนช้างและนางพิมมีความสุขอยู่นั้นขุนแผนก็เดินทางมาถึง
แม่พิม แม่พิมอยู่หรือเปล่า
ก็ถึงก็ได้เดินทางมา
แม่พิมจ๋า แม่พิม
เดี๋ยว นี่เป็นใครเนี่ย
ขุนแผน
ขุนแผนจริงหรือเปล่าเนี่ย
ใช่เลย
ถ้าเป็นขุนแผนจริงๆต้องเสกใบมะขามให้เป็นตัวต่อได้ทำได้ไหม
ไม่ใช่ปัญหา
โชว์มา
โอ้จะเสกใบมะขามให้เป็นตัวต่อ
ไหนตัวต่อ
รอย10 ปี
เอ้าทำไมเราต้อง10 ปีอ่ะ
ไม่เคยได้ยินหรือไงล่ะ10 ปีต่อมา
ไอ้เดี๋ยว
อะไรแล้วจะเข้าบ้าน
จะรีบไปไหนแล้ว
จะเข้าบ้าน
ใจเย็นๆจะเข้าไปได้ไงอุ๊ยนี่ดาบฟ้าปืนใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ดาบฟ้าปืนไหนลองชักโชว์ดิ
ชักโชว์
อ่ะ โอ๊ย ที่มันลงบ้านหมูเข้าหมายถึงชักดาบ
โอ้ไม่เอาแล้วจะเข้าบ้าน
เดี๋ยว
ทำไม
จะเข้าไปได้ยังไงเล่า
ทำไมเล่า
เข้าไปไม่ได้
ทำไม
ก็ตอนนี้ขุนช้างกับนางพิมได้เสียกันอยู่ข้างใน
ฮะ ไอ้ช้างกับไอ้พิมได้กันอยู่ข้างใน โมโหหุ่นฉุนเฉียวโมโหจนเยี่ยวแตกตา
โอ้ย พ่อแผนไม่ต้องโมโหขนาดนั้นเลอะหมดแล้วน่ะเลอะหมดแล้ว
โอ้ขอโทษ ไอ้ช้างไอ้เวรทรยศอี เออ เฮ้ยคราทีนั้น
พ่อแผน พ่อแผนเป็นอะไร
เหยียบเยี่ยวยืน
เหยียบเยี่ยวลื่นโอ้ระวังหน่อยสิเดินมาระวังหน่อย
คราทีนั้นขุนแผนแก
โอ้เหนื่อย
สะอืน
โอ้เยี่ยว
ยืนถือดาบฟ้าปืนบนเรือนใหญ่ ไม่จะฆ่าไอ้ขุนช ที่ข้างใน เนื้อดาบไว้ คิดได้เลยไม่ฟัน ให้ยิ่งคิดยิ่งแค้นยิ่งเจ็บจิต หมายจะบั่งชีวิตทั้งสองนั้นแล้วจับดาบฟ้าปืนขึ้นยืนยัน คิดได้ไม่ฟัน ฟันตรงกลางก่อนมาฟันให้มันตาย โอ้แม่พิมพ์ ตรงนั้นที่พี่เคยหอม ดอกเลไล ตรงนั้นที่ทำให้หวั่นไหว เนื้อดาบไว้แต่ไม่ฟัน
โอ้ย ไม่ฟันก็เลิกไปจะฟันไม่ฟัน
ก็ฟันอีกทางทำอย่างนี้ได้ไงเลยตัดสินใจฟันมันด้วยทันที
นั่นไง ป๊อกเก้าสองเส้น ได้ตลอดนะแก
แม่พิมพ์
จ๋า อ้าวพี่แผนไปพอดีขากำลังขาดเลยอะ
หวยช้าง ยังไง มาทำอะไร
ก็ชวนมาถึงเล่นไพ่
เล่นไพ่ เล่นไพ่เนี่ยนะ แม่พิมพ์โอ้ยคิดว่าต้องปกป้องของไอ้ช้างไปแล้วแค่เล่นไพ่นะ แล้วอะไรเนี่ย
ตัวอะไรอีกแล้วเนี่ย
นี่คุณ โทษนะ
อะไร
รู้จักบ้านพี่แผนปะ
นี่คุณเป็นใครเนี่ย
อ้าวไม่รู้จัก ลาวทองไงลาวทองเมียพี่แผน
อ๋อหาบ้านพี่แผน ที่เหยียบอยู่ในกระไดบ้านพี่แผนจ้ะ
แล้วก็ไม่บอก อุ้ย หล่อจัง รู้ป่าวว่าคุณกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจปัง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  ขอเบอร์ได้ปะ
เอาไปไหนจ๊ะ
เอาไปให้ยาย
ผมจะตบความเลยไปนู่นเลย
ตัวอะไรอ่ะ ช้าง ช้าง มามองยังไงก็เหมือนควาย
จะไปจะตบ
ลงไป พี่แผนโอ้ยปล่อยให้เราทองรอตั้งนาน อีดำนี่ค่ะ
หยุดกล่าววาจาน่าเกลียดน่าชัง
น่าเกลียดน่าชังตรงไหนคะข้าพูดความจริง
ข้าบอกให้หยุด เจ้าเป็นคนกำเริบไม่รู้จักกาลเทศะวาจาพิกลพิการฟังไม่รู้ความจิตใจหยาบกระด้างไม่มีเมตตาข้าทาสบริวารไม่เอาการเอางานขี้คลาดตัวเป็นขนดีแต่แต่งตัวแน่นสมอยชายตาหน้าขาวน่ารำคาญ
การะเกด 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 การะเกด